เจ้า วันนี้เราจะแปลงน้ำพริกจิส้มแบบง่ายๆเจ้า เราก็จะใช้น้ำพริกตาแดงประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเจ้า แล้วก็น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะเจ้า แล้วเราก็จะใส่น้ำปูตัวเจ้า น้ำปู แต่ถ้าใครบ่มีบ่ใส่ก็ได้เจ้า แล้วก็น้ำห้าเจ้า อันนี้เป็นน้ำห้าเป็นขวดที่ใช้ใส่ตำส้มเจ้า เราใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามากวนสูนกันเลยเจ้า อันนี้เราทำแบบเรากินคนเดียวเจ้า แต่ถ้ากินหลายคนก็เพิ่มปริมาณได้เลยเจ้า แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าต้มสุกที่มันเย็นแล้วแหมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า แต่อีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เจ้ามากินน้ำพริกจิส้มตัวกันเลยเจ้า อันนี้เฮาจิบะผาง เป็นน้ำพริกจิส้มใส่น้ำปู เหมาะขนาด ล้ำๆเจ้า วันนี้เราจะกินน้ำพริกจิส้มแหมรอบเจ้า นี่กับกับ มะผางมะยงชิดเจ้า น้ำจิ้มรสแซ่บ อืมเหมาะขนาด วันนี้เราใส่น้ำปูด้วย เจ้ามาเด้อเจ้ามากินน้ำพริกจิส้มด้วยกันเจ้า จิ้มผาง